คณะนี้เดินอ้อมก็จะช้าหน่อย คณะเราเดินลัดเร็วกว่าแล้ว
อาจารย์อาจารย์เนี่ย
เรือ ล่องเรือน้อยลอยลอยรักนี่นี่สถานที่เผาศพเขานี่ตรงนี้ ตึ๊ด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  ถ้าบางคนมาช่วงหัวหัวค่ำก็จะเจอภาพตรงนี้สวยๆมีการละเล่นอะไร แต่เรามาช่วงเช้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง กำลังติดต่อซื้อขาย กำลังติดต่อซื้อขาย มาแล้วนักบวช ท่านนักบวชผู้ทรงศีลมาแล้ว มีกลองมีอะไรสารพัด เขาเรียกแล้ว ใครจะไปลอยบาปใครทำบาปเยอะก็มาลอยบาปซะ
อาลุงพี่ไทย
बोट बोट बोट
อ่า
बोट
อ่า
อ่ะลงลงไปลงไปได้เลย
ไกด์เรียกแล้วมานี่มานี่ โบ๊ทไหนไม่รู้โบ๊ทไหนไม่รู้ครับป้า
कहीं से बुलाइए आने दे। या कम कम
เจอหมาน้อยมันก็หนาวเหมือนกัน อ้าว เจอหนุ่มๆสามคน พนักงานพายเรือ หลังนี้เหรอ โอเคหนุ่มน้อยจับเรือให้เรา
टोपिया उतार दे सारे ने जेल में भेज दी।
อ่าเขาจับแขนบริการดีมาก เออพนมมือให้ด้วยโอเค
गुरुजी प्रणाम।
เราได้เปรียบ นี่คือเบาะอย่างดีเลยโยม นั่งเลยเลือกเอาเลยเบาะอย่างดี
ได้
อ่า โยมนี่ปิดอย่างนี้โยมจะเห็นหน้าชัดๆเนี่ยถ้าปิดหมดไม่เห็นหน้าเห็นแต่ตา
ก็ไม่เป็นไรเลยพระอาจารย์
<laughs> นี่เขาให้ปิดอย่างนี้อาจารย์ยุนี่เขาปิดอย่างนี้เนี่ยจะได้พูดได้ ไม่งั้นไม่เห็นเห็นแต่ลูกตาไม่รู้ว่าใครเป็นใคร โอ้หันไปดูข้างหลังโยมนั่นน่ะพระอะไร พระพระอะไรอิศวรหรือเปล่า
ไม่ชัดนะ
โอ้โห แสง นี่คือแม่น้ำอะไรเอ่ยแม่น้ำมรณะป่ะ แม่น้ำคงคา โอ้โหเรือเยอะมากตีห้าเราตื่นก่อน จะมาล่องแพ อ่าคิดถึงรวมดาวพายเรือเพราะรัก นี่ใครจะมาพายเรือเพราะรักก็ได้นะ แม่น้ำคงคา
อ่ะเช็คกันเองด้วยนะ
ตัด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 
ช่วงที่ลงมาเช็คกันด้วยว่าครบไหม เมื่อครบจบลงที่จะได้ไป แล้วก็นั่งแบ่งฝั่งแบ่งเขตให้ดูดีหน่อย น้ำหนักจะได้ไม่เกี่ยงงอน
พี่ไทยนิมนต์เลย
อ่า
มานั่งขั้นพระหน่อย
ลงพี่ไทยมา
แล้วพี่ไทยนั่งนี่พระลมพอดี
เพื่อมีการ ลงพี่ไทยมานั่งข้างข้างผมเนี่ย เจก กิตนาอัตโม เห็นไหมเขาพูดว่าอัตโมพวกเราพูดอาตมาเขาอัตมี เห็นไหมภาษาฮัน พวกเราในอาตมากิตนาอาตมาแต่ของเขากิตนาอัตมี อ้าว
เกิน
อายุเป็นคนเช็คเราไม่รู้กี่คนอายุ
อายุมั่วแน่งานนี้
ถ้าเกินนี่ต้องคิดให้ดีนะคนไม่ครบไม่เป็นไร
อายุเช็ค เพราะ ห้ามนายเช็คตูมเช็ค
ไม่ต้องซื้อสบายไปเขาบอก
How many person
เก็บค่าเก็บค่าหัวคิวเลยเป็นรูเปีย
ไม่มาสองคนโอเค
เออไปแล้ว
กิตติคุณกับใคร
Guruji,
อ๋อ
Guruji.
อ้าว
เอาก็เอา
คอมมิชชั่นเป็นรูเปียคอมมิชชั่น
Okay. <laughs> Business after I give you.
ไม่เอาไฟแช็กเหรอ
โอเค
อ๋อ
เอาไฟแช็กไปเลย
เอาไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งจดจนกระทั่งผมบอก
มีไฟแช็กด้วยนะ
ถือไว้เฉยๆกฎเกณฑ์ก็คือว่าผู้หญิงนั้นให้ถอนผมใส่ ผู้ชายให้ตัดเล็บ เพราะว่าผู้ชายนั้นบาปอยู่ที่เล็บ ผู้หญิงบาปอยู่ที่ผมเวลาผู้หญิงมีปัญหามักจะเกาผมอยู่เรื่อยคิดไม่ออกเกาผมอยู่เรื่อย
โยมโยมไฟฉาย
ฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเกานะถอนออกให้หมดเลย
ส่องหน่อยเดี๋ยวจะถ่าย ไฟฉายส่องหน่อยส่องเนี่ย
มันคันนักนะ จะรู้แล้วว่าเท่าไหร่ถ้าข้างบนนั้นห้ารู
เจ้าหน้าที่เขาแจกกระทง อันนี้
ข้างล่างสิบรู
ถ้าผู้หญิงเอาผมใส่ผู้ชายเอาเล็บใส่แล้วก็จุดไฟแล้วก็ลอยแม่น้ำคงคาลอยบาปอ้าว
นะ
Machis.
วันนี้จะมาลอยบาปบาปเยอะเหลือเกิน
จะเล็บออกมาได้ ยังไง
No, no, this is not my.
เอามือแทะเลยโยม
This is not my.
อ่า
I have a
อ้าวถ้าถ้า
มืดๆนี่แหละ
ถ้านั่งได้ที่แล้วก็ลองดูอาตมาจะชวนมอง
รู้เลยจำสีได้เลยไม่ใช่
ลองดูโยม
นี่โอ
ทุกคนนั้นมาถึงแล้วแม่น้ำคงคาปัญจมหานาทีศรีพันดอน เราย้อนมาสู่รากฐานแห่งชีวิตของชาวอินเดียก็คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำให้ชีวิต ให้ชุบชีวิตเขาต้องมารักมาบูชาตื่นเช้ามาเข้ามาแล้ว มาแน่นตรงนี้อีกกลางคืนนั้นจะแน่นมากโยมจะเห็นซุ้มที่มีดอกไม้พวงพวงอยู่เหมือนร่มนั่นแหละนั่นแหละก็คือเจ้าสำนักเขาจะมากลางคืนเขามาไร่รำ นั่นก็คือ เออ <coughs> เขาจะมีก็เรียกไปพิธีอาราตีกลางคืนนั้นจะมีนายกรัฐมนตรีมุขมนตรีประธานาธิบดีเจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าเมืองมาเยอะมาก เรือเหล่านี้ที่เห็นนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คน
นี่พนักงานดันเรือออกเพราะเรือมันจอดเยอะ
นะ ท่าที่เราลงนี้ก็เรียกว่าท่าทัศวเมธ
ถ้าทัศวะไม่
เป็นท่าที่การบูชาม้าที่ละสิบตัว อ่าเขามีเอาม้ามาสังหารสังเวยตัดคอตรงที่เราลงเมื่อกี้ ฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่ามณีกันทิกาคาตเขาเรียก ทำไมถึงเรียกมณีกันเดี๋ยวเราฟังต่อไปมณีก็คือแก้วมณีกันก็คือหู เอ่อต้มหูของพระเจ้านั่นเองที่มาส่งน้ำที่นี่และก็ลืมไว้ตรงนี้
เนี่ยเรือจอดเนี่ยเรือจอดหลายลำก็ต้องค่อยๆดันกันไป
คนก็เลยชอบที่มาเผาศพตรงนี้มาทำพิธีบูชาตรงนี้เพราะเป็นท่าที่ พระองค์เทวามาส่งน้ำที่นี่ มณีกันทิกาคาตกับมณีที่กันกับมณีที่คูณอ่ามณีกันกาคาตกับมณีคูณ คูณก็คือที่ส่งน้ำอ่าสี่เหลี่ยมซึ่งเราจะชี้ให้ดู
โอ้ กลิ่นแรงมากเลยไม่ไหวไม่ไหว
นะ ก็ <coughs> ช่วงนี้น้ำไม่ขึ้นไม่ลงกำลังสวย นะ ที่แล้วมานี่อยู่บนหัวเราน้ำจะสูงก็ท่วมหัวเรา
ไม่มีประโยชน์มันไกลเกินเปิดไฟที่กล้องนั่นใกล้ๆ
นะ ช่วงที่ผ่านมาสักอ่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ตรงหัวเรานี่น้ำ การบูชาตรงโน้นชั้นบนเลย และอีกเดือนต่อไปก็น้ำจะลึกลงไปอีกประมาณสิบยี่สิบเมตรนะฮะ ฝั่งนี้ก็เรียกว่าฝั่งสวรรค์นะฮะมีแต่บ้านคนฝั่งโน้นไม่มีบ้านคนเลยสักแห่ง อ่าก็เรียกฝั่งนรก นะ ตามปกติแล้วน้ำจะไหลมาจากภูเขาลงล่างไปทางจากเหนือไปใต้แต่ที่นี่จากใต้ไปเหนือปะเล็กปะเล็ก นะ พวกเราก็มองและจะอธิบายเป็นคร่าวๆนะ ท่าที่มีความสำคัญในโซนนี้ก็คือมีอยู่ห้าท่าทั้งหมดนี้แปดสิบสี่แปดสิบสองแปดสิบสี่ท่า แต่ห้าท่าใหญ่ๆก็คือปัญจสังคมอาสีสังคมมณีกนิกาคาตหริจันทร์อาทัสวเมธอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้ที่ที่เรามองก็เรียกทัศวเมธสถานที่บูชาม้าสิบตัว ส่วนที่เราจะไปดูพระเอกของเรื่องก็คือมณีกันนิกาคาต ส่วนฝั่งโน้นก็คือหาริจันทร์สถานที่เผาศพที่เผาแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ในทันทีณทันใดเพราะมีพระเจ้าไปคอยอยู่ฉะนั้นการเผาจึงไม่ต้องรอให้ถึงวันรุ่งขึ้น นั่นเรียกว่าตายแล้วก็ ทำการเผาเลยเขาเรียกว่าพระเจ้ารับขึ้นสวรรค์ได้นะ ก็ตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายทุก พอปกติจะนอนนู่นสารนาถเก้ากิโลวิ่งจนกว่ามาถึงสว่างพอดี แต่เมื่อคืนโรงแรมเราไม่เคยนอนหรอกว่ามันอยู่ใกล้ไกลผมมาแป๊บเราถึงแล้วสบายเลย ก็โอเค ตามหลักตอนนี้กุเลงกุเลงอยู่นะ อ่าตอนนี้เรามาถึงเร็วสบายหน่อย อย่างที่ตมาเล่าคือในรถกับตรงนี้บางทีความหนาวต่างกันลิบลับ บางทีถึงขนาดพูดไม่ได้เลย อาตมาจึงอยู่ในท่าที่พลุงพลัง ที่ไม่ได้ฟังเสียงโยมวิจารณ์ว่าอาจารย์สาระทำไมแต่งตัวประหลาดประหลาดแน่นอนฮะอยู่ที่นี่ประหลาดทั้งหมดทำอะไรแปลกๆ แต่ว่าทำไปเพื่ออะไรเพื่อชีวิตนะเพื่อรอด อ่าเพราะว่าความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมะที่ไม่ตาย อ่า
โอ้
เป็นการสอนเรื่องความไม่ประมาทดีที่สุดในประเทศนี้
อะไรไหลเร็วอ่ะ แม่น้ำไหลเร็วมากเลยนะเนี่ย
สัจธรรมนั้นดีที่สุด
เหมือนพญานาคเลยอ่ะ
เออญาติโยมทั้งหลายเวลาลอยเรือไปแล้วมือถ้าไปเจออะไรตะคุ่มตะคุ่มหากจะเอามือไปจับดูก็ได้ เพราะอาจจะเจอ
แม่น้ำไหลเร็วมาก
อะไรนะ อ๋อ ระเบิดที่ว่านี้ก็คือศพที่เขาไม่เผามีอยู่ห้าประเภท ถ้าโยมจะเอามือไปพลิกดูจะดูว่าเขาเป็นเพศไหนหน้าตาสวยอย่างไรก็ย่อมได้ ฮะเขาอาจจะลอยตุ๊บปองตามเราบางทีห้าบ้างสิบบ้างก็ถ้าโยมจะกำลังจะเอามือไปกวักน้ำสำหรับคนมีบาปเยอะนะ ก็จุ่มลงไปเลยนะ แล้วก็เอาน้ำมาล้างหน้า น้ำตรงนี้สารพัดน้ำเป็นน้ำที่เจือปนสรรพสิ่งทั้งหลายแต่ว่า
นี่ฝรั่ง
ทำไมจึงไม่เป็นโรค คนทั้งหลายมาบริโภคได้ลูบได้กินได้ซะด้วย
เช่าเรือ
ถามเด็กทุกคน ก็บอกว่าที่นี่มาบโหตชาคือน้ำกินและใช้และก็สง ตื่นเช้ามาเขาจะมากวักน้ำทำเหมือนเด็กๆนะ อายุเจ็ดแปดสิบก็ทำเหมือนเด็กๆตึงปังก็ปังกวักน้ำสวดไปพึมพำพึมพำ
No, no, two, two twenty rupees.
อ่า
Yeah, two.
อืม เออ
One ten rupee. One six rupee.
ก็ คัดตามแห่บอกมัน
มหาราชา
นี่อีก
อืม
มหาราชามังฟรี
คณะหนึ่ง
อ่าอ่ามังฟรีเออ
ฮะมัง มังฟรีฮะมหาราชา
ถ้าหากไม่ให้ฟรีได้ลุกขึ้นยืนยันลงน้ำไปเลยโยม
คณะเกาหลี
อ่าก็ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปหาริจันทร์เรามุ่งหน้าไปทางโน้นโยม ก็ใช้เรือพายประมาณสี่คนโอ้โห
มหาราชามังฟรีฮะ
เล่นประหยัดไม่ใช้เรืออ้อไม่ใช้เครื่อง
ฟรีมังฟรี สิบรูปี
อืม ถ้าไม่มีสิบรูปีก็ให้ดัดรูปีก็ได้ป่ะ <laughs> อ่า
เสียงรถไฟ
อ่า ตอนนี้ที่พายไปนี่ทวนกระแสน้ำนะฮะ
ไม่คือลงเรือมายัง
ตามหลักน้ำจะไหลมาจากภูเขา
เขาเจ้าเดียว
ไปลงข้างล่าง แต่นี่ที่กำลังพายไปนะฮะ ไปทางใต้แต่น้ำมาจากทางใต้ขึ้นเหนือเออแปลก
Guruji, sip rupee.
นะ อืม แล้วก็คอยดูถ้าเจอศพนะมันจะไปอยู่ฝั่งโน้นหมด ฝั่งนี้มันลอยมาจริงแต่ว่าสุดท้ายมันไปกองอยู่ฝั่งโน้นหมด อ่า ที่เสียงกลิ้งกลั้งก็คือเขาจะเริ่มบูชาให้สัญญาณว่าเขาเริ่มแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นะ เรากำลังจะไปทำสถานที่ปูชาปูชา อ่า
ถ้ามีใครยัง
องค์ศิวะเทพเมืองอินเดียเมืองนี้แหละเป็นเมืองที่เก่า
โอ้ดู
กี่สิบรูเปีย
ที่สุด เมืองแปดมอ มอที่หนึ่งก็คือมอมฤคทายวัน
ไทยไทย ไทยบาท
Indian money, Indian money.
มอที่สองคือมอหมาก
เอา
และที่สามมอไหม มอที่สี่มรณะ อ่าจบไหมเอาแค่สี่พอ มรณะ เมืองมหา
Hello, madam.
มอมหาเทพอ่าเห็นไหม
ให้แล้ว
มอหมากมอไหมมอมหาเทพมอมรณะโฮเทลนี่ เริ่มแล้วใครจะเช่ามรณะโฮเทลก็ได้นะ เออโรงแรมรอความตายแปลกแปลกแต่ก็จริง อืม นั้นนั้นโยกพร้อมๆกัน อ่า คนแก่คนเฒ่าแค่ไหนเศร้าแค่ไหนก็ตามแต่ณเวลานี้เขาจะยิ้ม <coughs> ยิ้มเหมือนครูแก้วเนี่ยแหละเขาจะยิ้มมีอารมณ์ยิ้มมาก อารมณ์ดี happy enjoy เขาจะอินกับบทเพลงบทเพลงก็เลยพรรณนาถึงพระเจ้า นะ แต่เป็นการร้องรำเป็นการร้องสวด เอ่อเหมือนกับทุกคนนั้นอยู่บนตักอยู่บนหน้าพระผู้เป็นเจ้า อ่า แต่ในบทเพลงที่เขาเรียกว่าสวดเพื่อสรรเสริญ พระผู้เป็นเจ้านั้นๆ
ไม่ไปตรงนี้มันไป
ทำไม อ๋อส่งคนขายไป
อ๋อคนลง ส่งคนขาย ส่งคนขาย
คนขายเครือของมันแหละ ขายได้แล้วไป สักพักหนึ่งก็จะมีพวกขายปลาไหลมาตามมาอีก ถ้าโยมจะซื้อก็เอาไปต้มเปรตให้อาตมากินนะ ไม่ปล่อยแล้ว อ่าเพราะที่นี่พระไทยเรา ก็บูชาเป็นนะ
เออ เอาแม่น้ำคงคาล้างหน้าหรือยังโยม
ได้ปลาไหลมาบูชา อ่า ต้มเสร็จแล้วก็ทำพิธีเอาช้อนมาเริ่มประนมมือบูชา
เอามือแตะแม่น้ำคงคายัง
เอามือแตะยังไงก็ไม่ว่าแต่กรุณามองด้วยว่าแตะและช้อนไปเจอนะเนื้อกำลังเปื่อยๆไงติดมือมาอีก เดี๋ยวจะบอก
นี่
วิธีแตะวิธีอธิษฐาน
อันนั้นเขาขายนั่นน่ะเรือล่องเรือขายกาแฟนั่นน่ะ
อ๋อขายกาแฟด้วย
เออขายกาแฟใครหิวกาแฟเอาเลย
อ้าวพระอาจารย์สาระ
ไม่ฮะปลาฮะ
กาแฟไหม
อ๋อปล่อยปลาเหรอ
ครับ กาแฟไม่มีครับ
เดี๋ยวว่ามีกาแฟ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเปิดร้านกาแฟในกลางแม่น้ำคงคา
เสียใจครับไม่มีใครซื้อครับ อ่า คนไทยชอบคิดแบบพระอาจารย์เยอะเลยครับโอ้น่าจะมาเปิดขายน้ำแข็งครับเจ๊งตั้งแต่คิดครับทุกเรื่องเจ๊งหมด บางคนนั้นจะมาเปิดขายทิชชู่ครับเจ๊งตั้งแต่คิดครับ เพราะอินเดียไม่มีสักนิดจะรู้จักทิชชู่ครับ อืม ไม่เนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะน้ำแข็งอินเดียเขาไม่กินครับ กินมีบ้างไหมน่าจะมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับนอกนั้นน้ำแข็งเอาไว้ทำไมครับแช่ปลาครับ อืมให้เห็นน้ำแข็งเขาจะรังเกียจเลย คนไทยตอนนั้นที่จะกินเพราะเมืองร้อนครับ อินเดียร้อนแค่ไหนก็ก็ไม่